สวัสดีค่ะ กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N สี่ มาลองทำแนวข้อสอบไวยากรณ์กันต่อค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด แนวข้อสอบไวยากรณ์ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบ สามารถย้อนกลับไปดูได้ใน playlist ติวสอบ JLPT N สี่ ไวยากรณ์นะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด อ่านโจทย์แล้วเราจะเลือก choice ไหนดีคะ โจทย์เขาบอกว่าโคโนะกุสึวะจุดจุดจุดสึกิเตะฮาคุโคโตกะเดคิไนรองเท้าคู่นี้น่ะมันจุดจุดจุดเกินไป ไม่สามารถใส่ได้ แล้วเราดู choice ทั้ง สี่ ตัวเลือกมันใช้คำว่าเล็กหมดเลยค่ะ รองเท้ามันเล็กเกินไปไม่สามารถใส่ได้ เขาทดสอบวิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์สึกิเตะค่ะ เราจะเลือก choice A จีซะสึกิเตะจำวิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์สึกิมัสได้ไหมคะสึกิมัสที่แปลว่า มากเกินไป ถ้าใช้คำกริยาในการเข้าไวยากรณ์ตัวนี้ก็จะต้องเป็นคำกริยารูป must แล้วก็ตัด must ทิ้งค่ะ ตามด้วยไวยากรณ์สึกิมัสแต่ว่าโจทย์ในข้อที่ สิบเอ็ด ไม่ได้ใช้คำกริยาในการเข้าประโยคค่ะ เขาใช้คำคุณศัพท์อิ คำคุณศัพท์อิ ถ้าใช้กับไวยากรณ์ตัวนี้จะต้องทำยังไงคะ ตัดอิตัวสุดท้ายทิ้ง ดังนั้นเล็ก คือคำว่าจีไซเราก็ตัดอิตัวสุดท้ายของเขาทิ้ง เหลือจีสะแบบ choice A ค่ะส่วนคำคุณศัพท์นะ ถ้าจะใช้กับไวยากรณ์ตัวนี้ทำยังไงคะ วางลงไปหน้าไวยากรณ์ได้เลยค่ะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าสวยเกินไปก็จะเป็นคิเรสึกิมัสแบบนี้ค่ะ ข้อที่ สิบสอง ให้เวลาอ่านโจทย์แล้วก็เลือก choice แป๊บหนึ่งค่ะ เรามาดูโจทย์ด้วยกันก่อนค่ะ ข้อนี้เป็นบทสนทนาระหว่างโคโดโมะลูกกับจิจิพ่อ ลูกพูดว่าโคเรโฮชิอันเนี้ยอยากได้โอโตซังกะคาเตะพ่อซื้อจุดจุดจุดพ่อตอบว่าเอฮิโตสึดาเคเน่ได้แค่อันเดียวนะ แล้วเราก็ลงมาดู choice กัน choice A คือดาไซเป็นไวยากรณ์แสดงการขอร้อง B อาเกไน C โมราวาไน D คุเรไน Choice B C และ D เป็นไวยากรณ์เกี่ยวกับการให้และได้รับค่ะ เราจะเลือก choice ไหนดี ข้อที่ สิบสอง เนี้ยดูเหมือน choice มันจะใช่ทุก choice เลย ข้อนี้พี่กระต่ายใบ้ให้ค่ะ สังเกตที่คำช่วยกะตัวนี้ ลูกก็น่าจะขอร้องคุณพ่อใช่ไหมคะว่า ซื้ออันเนี้ยให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าอยากได้ ซื้อให้หน่อยได้ไหม เราจะเลือก choice D dog ค่ะ โอโตซังกะคัตเตคุเรไน พ่อซื้อให้หนูหน่อยได้ไหม ไวยากรณ์เตคุเรมัสนั่นเองนะคะ choice D dog ไวยากรณ์เตคุเรมัส คือใครทำอะไรกับใครคะ คือผู้อื่น ให้การกระทำแก่ฉัน ในบทสนทนาข้อนี้ก็คือคุณพ่อซื้อของให้ฉัน ที่บอกให้สังเกตคำช่วยกะก็เพราะมันเป็นวิธีการเชื่อมต่อของไวยากรณ์ตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือ คนอื่น กะ วาตาชินิ คำกริยารูปเต คุเรมัสค่ะ Choice B boy เลือกไม่ได้เพราะว่าเตอาเกไนมาจากไวยากรณ์เตอาเกมัส อาเกมัสก็คือผู้พูดให้การกระทำแก่ผู้อื่น ถ้าเราเลือก choice ข้อ B boy มันจะแปลว่าลูกซื้อของชิ้นเนี้ยให้คุณพ่อ นอกจากความหมายจะไม่ได้แล้ว วิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์ก็ไม่ได้ด้วยค่ะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์เตอาเกมัส มันคือ วาตาชิวะ คนอื่นนี้ คำกริยารูปเต อาเกมัส วิธีการเชื่อมต่อก็ไม่ใช่แล้วค่ะ Choice C ก็ไม่ได้เหมือนกัน Choice C คัตเตโมราวาไน มาจากไวยากรณ์เตโมไรมัสค่ะ เตโมไรมัสก็คือผู้พูดได้รับการกระทำจากผู้อื่น เราเลือก choice นี้ไม่ได้เพราะว่าวิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์ผิดค่ะ วิธีการเชื่อมต่อไวยากรณ์เตโมไรมัสก็คือวตาชิวะ คนอื่นนี้ คำกริยารูปเตะโมไรมัส Choice A ล่ะ เลือกได้ไหม โอโตซังกะคัตเตคุดาไซ สั่งคุณพ่อเลย กรุณาซื้ออันเนี้ยให้หนูหน่อย ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะคะ ไม่ได้เพราะมันมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตรงนี้ รูปประโยคหรือไวยากรณ์เตคุดาไซจะไม่มีการวางเครื่องหมายคำถามเอาไว้ท้ายประโยคแบบนี้นะคะ ข้อที่สิบสามค่ะ เรามาดูโจทย์ด้วยกันก่อน เป็นการสนทนากันระหว่างคุณยามาดะกับคุณคิมุระนะคะ คุณยามาดะพูดขึ้นมาก่อนว่าあなたは来年アメリカへ行くそうだ。本当ฉันได้ยินมาว่าคุณจะไปอเมริกาปีหน้า จริงหรอ คุณคิมุระตอบว่า เอริวกากุสุรุจุดจุดจุด ใช่ จุดจุดจุดไปเรียนต่อต่างประเทศ เราจะเลือก choice D dog ค่ะ ริวกากุสุรุโคโตนิสุรุ ไวยากรณ์ตัวนี้โคโตนิชิมัสเป็นไวยากรณ์ที่แปลว่า ผู้พูดตัดสินใจทำอะไรบางอย่างค่ะ คุณคิมุระตอบคุณยามาดะว่า ใช่ ฉันตัดสินใจจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะ ทีนี้เรามาดูไวยากรณ์ใน choice อื่นกันบ้างนะคะ หน้าตาไวยากรณ์มันคล้ายๆกันไปหมดเลยค่ะ choice A โยนินารุ โยนินาริมัสของเรานั่นเองค่ะ เป็นไวยากรณ์ที่ใช้ในการอธิบาย การเปลี่ยนแปลงสภาพของความสามารถค่ะ อย่างเช่น โอโยเกรุโยนินาริมัส ฉันสามารถว่ายน้ำได้แล้ว เป็นการอธิบายสภาพว่าเมื่อก่อนเราว่ายน้ำไม่เป็น แต่ตอนนี้ความสามารถของเรามันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ฉันสามารถว่ายน้ำได้แล้ว เป็นไวยากรณ์ที่อยู่ในมินนาโนะนิฮงโกะเล่มสามนะคะ Choice B โยนิสุรุ โยนิชิมัส เป็นไวยากรณ์ที่แปลว่า ผู้พูดพยายามทำอะไรบางอย่างค่ะ อาจจะมีคนสงสัยนะคะว่าทำไมข้อที่สิบสามถึงไม่เลือก choice B boy ถ้าเลือก choice B boy คำพูดของคุณคิมุระ มันก็จะแปลว่า ใช่ ฉันพยายามจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เราไม่เลือก choice นี้เพราะในคำพูดของคุณยามาดะค่ะ มันมีคำว่า ปีหน้า ฉันได้ยินมาว่าคุณจะไปอเมริกาปีหน้า แปลว่าคุณคิมุระเขาได้กำหนดแผนการของเขาเอาไว้แล้ว เขาตัดสินกิจกรรมที่เขากำลังจะทำในอนาคตเอาไว้อย่างแน่นอนแล้ว ดังนั้นจะไม่ใช้ไวยากรณ์พยายามค่ะ เราควรจะเลือกไวยากรณ์ที่บอกว่าผู้พูดตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปแล้วจะเหมาะสมกว่าค่ะ และ choice C โคโตนินารุ โคโตนินาริมัส เป็นไวยากรณ์ที่แปลว่า ผู้พูดทำอะไรบางอย่างตามที่ผู้อื่นกำหนดค่ะ อย่างเช่น ไลชูโอซากะเอะชุโจซุรุโคโตนินาริมัส สัปดาห์หน้าฉันจะไปทำงานนอกสถานที่ที่โอซาก้า ซึ่งเป็นการไปทำงานนอกสถานที่ตามที่มีผู้อื่นกำหนดไว้ อาจจะเป็นเจ้านายกำหนดไว้ บริษัทกำหนดไว้ ฉันก็เลยทำหน้าที่ตามที่คนคนนั้นกำหนดให้ค่ะ ข้อ สิบสี่ ค่ะ ข้อนี้เป็นการสนทนากันระหว่างฉันกับเพื่อนค่ะ ฉันถามเพื่อนว่า どうして泣いているのร้องไห้ทำไมอ่ะ เพื่อนตอบว่า 知らない人に財布をจุดจุดจุดしまったんだแล้วเราดู choice นะคะ ทุก choice ใช้คำว่า 取りますหมดเลย 取りますที่แปลว่าหยิบหรือจับค่ะ เพื่อนร้องไห้ทำไมคะ ร้องไห้เพราะว่ามีคนไม่รู้จักเนี่ยมาหยิบกระเป๋าสตางค์ของเขาไป แต่คำว่าหยิบเนี่ยเราจะเลือก choice ไหนดีคะ เพื่อนถูกผู้อื่นกระทำใช่ไหม ถูกคนที่ไม่รู้จักมาหยิบกระเป๋าสตางค์ไป เท่ากับถูกขโมยนั่นเองค่ะ เราจะเลือก choice B boy โทราเรเตชิมัตตันดะ เป็นคำกริยารูป ถูกกระทำค่ะ ถูกคนที่ไม่รู้จักขโมยกระเป๋าสตางค์ไปนะสิ ก็เลยร้องไห้ ทีนี้เรามาดู choice ข้ออื่นกัน ถ้าเราเลือก choice A 知らない人に財布を取ってしまったんだมันจะแปลว่า ฉันหยิบกระเป๋าสตางค์ไปให้คนที่ไม่รู้จัก เราจะหยิบกระเป๋าสตางค์ของเราไปให้คนที่ไม่รู้จักไหมคะ ไม่ให้แน่นอนนะ Choice C โทราเซเตเป็นคำกริยารูปอะไรคะเนี่ย เซเซ เป็นคำกริยารูปให้กระทำค่ะ ถ้าเราเลือก choice ข้อนี้มันก็จะแปลว่า ให้คนที่ไม่รู้จักหยิบกระเป๋าสตางค์ เราจะอนุญาตให้คนไม่รู้จักมายุ่งกับกระเป๋าสตางค์ของเราไหมคะ ไม่ และ choice D dog โทราซาเรเตะเป็นคำกริยารูป ถูกให้กระทำ ถ้าเราเลือก choice นี้มันก็จะแปลว่า ถูกคนที่ไม่รู้จักบังคับให้หยิบกระเป๋าสตางค์ คนที่ไม่รู้จักทำไมถึงจะมาบังคับให้เราหยิบกระเป๋าสตางค์ของตัวเองได้ ไม่มีทางเราไม่อนุญาตให้คนอื่นมาบังคับให้เราทำอะไรแบบนี้แน่นอนค่ะ และข้อที่ สิบห้า ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ เป็นการสนทนากันระหว่างเซนเซ คุณครู กับกักเซ นักเรียน คุณครูถามว่าโดโกเอะอิคุเธอจะไปไหนน่ะ 授業が始まりますชั้นเรียนมันกำลังจะเริ่มแล้วนะ ชั่วโมงเรียนมันกำลังจะเริ่มแล้วนะ นักเรียนตอบว่าโอเทอะไรเอะจุดจุดจุด แล้วเราดู choice ค่ะ แปลว่าไปหมดเลย อิราชัยมัสแปลว่าไป อุคาไกมัสก็ไป ไมริมัสก็ไป และอิคาเรมัสก็ไป ดังนั้นคำพูดของนักเรียนก็บอกคุณครูว่าจะไปห้องน้ำ แต่ว่าจะไปตาม choice ไหนดีคะ choice แรกที่เราจะตัดทิ้งก่อนเพื่อนเลยก็คือ choice A ค่ะ เพราะอิราชัยมัสเป็นคำ ยกย่อง นักเรียนบอกว่าหนูจะไปห้องน้ำ นักเรียนจะไม่ใช้คำยกย่องเพื่อยกย่องตัวเองนะคะ อีก choice หนึ่งที่เราจะตัดทิ้งก็คือ D dog ค่ะ อิคาเรมัส อิคาเรมัสเป็นคำกริยารูปถูกกระทำใช่ไหม คำกริยารูปถูกกระทำสามารถใช้งานเป็นคำยกย่องได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะไม่ยกย่องการกระทำของตัวเองค่ะ ทีนี้เหลือ choice B อุคาไกมัสกับ choice C ไมริมัส ไปห้องน้ำใช้คำกริยาตัวไหนดีคะ ใช้คำกริยาไมริมัสค่ะ ไมริมัสเป็นคำถ่อมตนค่ะ ก็เป็นการบอกคุณครูด้วยความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนว่าหนูจะไปห้องน้ำ ส่วน choice B boy อุคาไกมัส ก็เป็นคำถ่อมตนเหมือนกันค่ะ แล้วทำไมเราไม่เลือก choice นี้ล่ะ เพราะอุคาไกมัสกับไมริมัสมีความแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ สำหรับคำว่าอุคาไกมัสมันจะไปในสถานที่ที่เป็นยังไงคะ ที่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอาวุโสค่ะ อย่างเช่น ไปหาเจ้านายที่ห้องประชุม ไปหาคุณครูที่บ้าน ไปยังสถานที่ของผู้ที่มีอาวุโสดำรงคงอยู่ค่ะ ส่วนคำว่า ไมริมัส ไปที่ไหนก็ได้ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอาวุโสค่ะ หนูจะไปห้าง หนูจะไปห้องน้ำ หนูจะไปดูหนัง หนูจะไปที่อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณครูค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ เจ แอล พี ที ระดับ N สี่ อยู่นะคะ หรือไม่ก็เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเรียนในระดับ N สี่ อยู่ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่ายเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะ